Do, I'm just being genuine, yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad, I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, cause I ain't never done, I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah, rises like the sun, yeah, fatal like a gun, shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah.
What's on the menu today? Gonna feast.
อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาพบกับเกม Marvel Super War อีกเช่นเคยนะครับผม ในส่วนของวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นฮีโร่ที่ชื่อว่า Venom นะครับ Venom นั้นเป็นฮีโร่สายเลนบน fighter นะครับผม เป็นตัวที่แก๊งชั้นยอดเลยนะฮะ Venom ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยก็เล่นบ่อยอยู่นะครับ เวลา Venom นี่มา offlane นะครับผม มันเป็นตัวฮีโร่ที่กดยากเหมือนกันนะครับ คือ skill สองเนี่ยมันเป็น skill link แล้วก็ฟื้นฟูเลือดนะครับผม อ่า แบบนี้เลยครับ อื้อหือจะบวกตั้งแต่แรกเลยเหรอมาจิก อ่า โอเคได้เลเวลหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวก็รู้ว่าใครเหนือกว่ากัน <laughs> เอาละครับ ตอนนี้เราก็ฟันอยู่กับมาจิกนะครับผม อ้าว ต่างคนต่างหนีครับ <laughs> เลเวลหนึ่งไม่มีใครกล้าอยากจะเสี่ยงนะครับผม แต่ของเรามี skill ตายเกิดอยู่นะครับ ซึ่งเป็น skill ติดตัวของเวนอมนะฮะ อ่าจะเอาเหรอ stun ไปหนึ่งทีเรียบร้อย คิดจะบวกกับเวนอมมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะเพื่อน
We hunger for more.
งั้นเรามาดู skill ของเวนอมกันนะครับผม skill หนึ่งนั้นนะครับ สร้างความเสียหายนะครับ ถ้าเรากดค้างแล้วก็สไลด์ไปด้านซ้ายนะครับ มันจะเป็นฟันเอามือทำเป็นดาบสองแฉกนะครับผม ซึ่งสร้างความเสียหายอ่าด้านหน้านะครับ ส่วนถ้าเรากดค้างแล้วสไลด์ไปด้านขวาเนี่ย มันจะกลายเป็นทิ่ม symbiote ไปตรงๆนะครับ เพื่อที่จะทำให้ติด stun นะครับผมแบบนี้นะฮะ เอาละครับผม มาจิกนี่ไม่เข็ดไม่หลาบจริงๆนะครับ <laughs> มาจะเอาก็เอามา อือหือเจ็บสิเจ็บ โอ้โห วิ่งหนีเข้าป้อมไปเรียบร้อยครับมาจิก อ่ามาจิกได้เลือดจากป้อมครับผมวิ่งมาบวกเอาละครับ ตอนนี้ skill สองลิงเข้าไปครับ แล้วก็ skill หนึ่งฟันไปอีกหนึ่งทีครับผม แล้วก็ตีไปเรื่อยๆครับ อือหือ เกือบตายครับผม มาจิกก็มีดูดเลือดนะครับผม ส่วนเราก็มีดูดเลือดเหมือนกันนะฮะ ยังยังยาวต่อใช่ไหมได้ <laughs> ลิงไปก่อนครับหนึ่งทีแล้วก็ฟันอีกหนึ่งทีครับผมเรียบร้อย เวนอมนั้นเป็นฮีโร่ที่ขี้โกงเหมือนกันนะครับ offlane เนี่ย ส่วน skill สองนะครับยังอธิบายไม่จบเลย <laughs> บวกกันทีเหลือเกิน skill สองนะครับอ่าเป็น skill link ฟื้นฟูเลือดให้กับตัวเรานะครับ พร้อมกับลดเลือดฝ่ายตรงข้ามนะครับผม แล้วก็จะทำให้ฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยที่เราเรา link เนี่ย slow นะครับผม มันเป็น skill ที่ขี้โกงเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นผมอัพ skill สองนำไว้ก่อนเลยนะครับ เพื่อที่เป็นการยืนเลนนะครับ อ้าวมาจิกสไลด์มาอีกแล้ว โอ้โหโดนตวัดดาบไปหนึ่งทีครับผม โอ้ลิงไม่ถูก เดี๋ยวใจเย็นๆพวก จะรีบทีไปไหนเนี่ย โอ้โห อธิบาย skill ยังไม่จบเลย <laughs> แม่ตัวนี้หัวใจต่อสู้จริงโอ้โห สไลด์มาอีกแล้วครับผม อือหือเราก็ skill หนึ่งไปไม่ถูกนะครับ เอาเลือดน้อยแล้วก็บวกมา จะไปไหน เอาไปใช่ไหมอาจจะเอาใช่ไหม อือหือ เดี๋ยวสไลด์ไปก่อนครับหนึ่งที โอ้โห ตอนนี้ตัวแตกครับเรียบร้อย ตอนนี้เราจะกลายเป็น symbiote นะครับ แล้วเราก็จะต้องเก็บเลือดนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้ flicker เข้ามาสไลด์ไปหนึ่งทีครับผม ตีไปหนึ่งทีเรียบร้อย อยากจะบวกดีนักใช่ไหมมาจิก จัดให้ <laughs> เอาละครับ
Attack.
ตอนนี้สกาเลตวิทมาจากเลนกลางนะครับผม เห็นมาจิกโดนกดนะฮะ สกาเลตวิทบอกไม่ได้ เราต้องมาตายเป็นเพื่อน อือหือใคร warp มาเนี่ยฮัลโหล เอาละครับ stun ไปหนึ่งทีครับผม โอ้โห stun อีกหนึ่งที อือหือมาจิก warp มาครับ เดี๋ยวใจเย็นพวก โอ้โห ในป้อมเหรอ ได้จะเอาใช่ไหมอือหือ มาจิกค้างดาบตวัดไปครับผมวืดไปแล้วหนึ่งทีเคลียร์ creep ส่วนเรานั้นนะครับ ถ้าโดนกดสองตัวเราก็เกาะป้อมยาวๆนะครับผม <laughs> บวกสองหนึ่งไม่เป็นความคิดที่ดีนะฮะ สู้ยากนะครับผม โอ้โห มาจิกแอบในป่าครับผม มาได้ ลิงไปก่อนหนึ่งทีครับผม แล้วก็ stun ไปหนึ่งทีครับ แล้วก็ตวัดดาบไปหนึ่งทีครับผมจะหนีไปไหน เรียบร้อย คิดจะสู้กับเวนอมหนึ่งหนึ่งสู้ยากนะเพื่อน มา ตอนนี้รู้สึกว่าไม่น่าจะมีประเด็นอีกแล้วนะครับผม <laughs> อธิบาย skill ยังไม่จบเลยนะฮะ อ่า skill สามนะครับผมเป็น skill กระโดดเข้าหาหรือว่า skill กระโดดหนีก็ได้นะครับ skill นี้ แล้ว skill สามนะครับถ้ากระโดดเข้าหาฝ่ายตรงข้ามที่หันหน้ามาหาเราจะติดสถานะหวาดกลัวนะครับผม ส่วน skill ulti นั้นนะครับก็เป็น skill ฝาก symbiote ไว้ให้กับศัตรูนะครับ ถ้าเราฆ่าศัตรูแล้วได้ เราก็จะได้พลังโจมตีถาวรเลยนะครับผมประมาณ ยี่สิบ หน่วยนะครับต่อหนึ่ง stack ส่วนมีเสริมอีกนิดนึงนะครับผมก็ skill สองนะครับถ้าสมมุติว่าเราลิงก์ศัตรูเป็นเวลา สอง วินาทีอ้าวมาอีกแล้วเดี๋ยวอธิบาย skill อยู่ กระโดดหนีไปก่อนครับหนึ่งจังหวะโอ้โห จะเอาเราให้ได้แล้วครับ Scarlet Witch ตัวนี้ <laughs> เอาละครับลิงก์ไปก่อนหนึ่งทีครับผมเพื่อดูดเลือดครับโดน stun อีกแล้วโอ้โหรู้สึกของเขาไวเหมือนกันนะครับได้เซตเทอร์แลกแล้ว นี้มาจิกก็รอตวัดดาบครับผมแล้วก็หลบระยะทางเขาก่อนนะครับเห็นไหมฮะ creep ชุดเดียวโดนทีเดียวตายเลยนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราโดนกดก็เกาะป้อมยาวๆครับอ้าวเราวิ่งเข้าไปเก็บ Scarlet ก่อนครับผมกระโดดเข้าไปฟันอีกหนึ่งทีครับผมเรียบร้อยแล้วเราก็ตีมาจิกหนึ่งทีครับผมสองทีอ้าวป้อมช่วย skill เสริมอ้าวได้อยู่ในวงกลมจะได้ไม่ต้องหนี ลิงไปก่อนครับหนึ่งทีแล้วก็ตีอีกหนึ่งทีเรียบร้อย เป็น double kill ไปนะครับผมจากเวนอมของเรานะฮะ <laughs> คิดจะฆ่าเวนอมในป้อมมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะเพื่อนไปคิดมาใหม่นะ <laughs> นี่เป็นไงคม <laughs> อ่าเมื่อกี้อธิบาย skill ไปถึงไหนแล้วครับผมอ่า skill หนึ่งนะครับผมถ้าสมมุติว่าเราลิงก์ skill สองเนี่ยเป็นเวลาสองวินาทีกับฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามนะครับมันจะ reset skill cooldown ของ skill หนึ่งให้เรานะครับผม แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดปรับใหม่มานี่ skill สามผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะรี skill ให้หรือเปล่านะครับเอาแล้วครับมาจิกมาอีกแล้วเดี๋ยว ใจเย็นๆอือหือ stun ไปก่อนหนึ่งทีครับผมตีไปหนึ่งทีครับ stun อีกหนึ่งทีอ้าวเข้า creep จะหนีไปไหนลิงก์เรียบร้อย เอาละครับชางชีบอกอยากเป็นศพด้วยเพื่อนโอ้โหตวัดกระบองมาหนึ่งทีครับ stun เข้าไปก่อนครับลิงก์ก่อนแล้ววิ่งหนียาวๆผมโอ้โหโดนเตะเสยปลายคางเข้าไป stun อีกหนึ่งทีครับ flicker หนีออกมาได้ครับผม เดี๋ยวรอชางชีมาป้อมหิวไหมอ้าวหิวเสร็จเราสิครับเรียบร้อย <laughs> ถึงเขาฆ่าเราตายเราก็ไม่ตายนะครับเพราะว่าเรามี skill ติดตัวอยู่นะครับผมซึ่งเรายังไม่ได้ใช้นะครับอ้าวมาจิกมาอีกครับผมอือหือ stun ไปหนึ่งทีครับแล้วก็กระโดดตวัดเข้าไปจะหนีไปไหนมาจิกขังตัวเองใช่ไหมลิงเข้าไปอีกหนึ่งทีครับแล้วก็ตีอ้าว ตาลอด my friend ทำไมทำอย่างนี้โอ้โห เสียเลือดเสียเนื้อตั้งนานแล้วผม <laughs> ไม่เป็นไรครับตอนนี้เราก็ ไถป้อมบนไปก่อนนะครับผมทำหน้าที่ offlane นะครับผม Scarlet Witch ตอนนี้ก็เก็บไอรอนแมนทีมเราไปได้นะครับโอ้โห double kill เลยครับผมเก็บวอลเกฟไปอีกหนึ่งตัวนะฮะ รู้สึกว่าไอรอนแมนกับวอลเกฟกดออกไปนะครับผมอือหือตอนนี้ชางชีกระโดดไปมาอยู่ป้อมกลางครับตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเราเล่นสามต่อห้านะครับผมอีกสองตัวน่าจะเป็น bot เล่นนะฮะ ไม่เป็นไรครับก็สู้ๆครับผม เรามาอัปเดตสกอร์กันดีกว่านะครับตอนนี้ก็ทีมเราฆ่าไปสิบเอ็ดตัวนะครับผม ส่วนอีกทีมนึงฆ่าไปหกตัวนะครับ เวนอมของเรานั้นฆ่าแปดตัวนะครับตายศูนย์ assist หนึ่งนะฮะ ไม่เป็นไรครับสู้ๆครับผมอือหือลิงชางชีไปก่อนหนึ่งทีครับผมถึงกระโดดหนีไปเลยทีเดียวครับอือหือเซอร์ซี่ก็มาครับตอนนี้ โอ้โหเดี๋ยวเก่งไม่กลัวกลัวลุมเว้ยฮัลโหล <laughs> อือหือเราก็ลิงดูดเลือดจากเซอร์ซี่ไปก่อนนะครับอือหือแล้วเราก็ หลอกล่อครับผมหลอกล่อฮะใครแหลมมาเดี๋ยวเราเจอ solo queue แน่นอนครับผม เขาเรียกว่าล่อซื้อครับล่อซื้อ <laughs> โอ้โห ตอนนี้รู้สึกว่าเซอร์ซี่จะมานะครับผม แล้วก็แองเจิลครับ โอ้โห แล้วก็สกาเลตวิทงามไส้แล้วตอนนี้ สามตัวเลยเหรอเพื่อน ฮัลโหล ใจเย็นๆ เดี๋ยว รอซื้อนะครับผม ใครหิว อันแน่ เดี๋ยวรอซื้อนะครับ อือหือ อ้าว แองเจิลหิวใช่ไหม <laughs> ได้ ลิงก์เข้าไปก่อนครับหนึ่งที แล้วก็ skill หนึ่งเข้าไปครับ แล้วก็ตีอีกหนึ่งที skill หนึ่งหนึ่งทีเรียบร้อย โดนล่อซื้อไปที่เรียบร้อยครับ แองเจิล <laughs> เอาละครับ ตอนนี้เราก็เห็นชางชิฟาร์มป่าอยู่นะครับผม สกาลิตวิทมาคุมเชิงนะครับ แล้วก็เซอร์ซี่มาคุมเชิงอีกหนึ่งตัวครับผม แม่อยากจะได้จริงๆในตัวนี้ อือหือ มาอีกแล้ว เดี๋ยวพวกเราอยู่คนเดียวฮัลโหล เพื่อนเราอยู่ตรงกลางไปฆ่าเพื่อนเราเซ่ <laughs> เอาละครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะโถมไปกลางนะครับผม เดี๋ยวเราไล่ชางชีก่อนนะครับ โอ้โห โดนอะไรเนี่ย อือหือ อ้าวมาเซอร์ซี่จะไปไหนครับผม อือหือ skill หนึ่งเข้าไป โอ้โห ไม่ตาย เลือดเด้งมาจากไหนเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวใจเย็นพวก เออโอ้กี่ตัวเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ครับผม อือหือ โอ้ช้างชีก็มาห้า เดี๋ยวใจเย็น โอ้โห skill หนีไม่มีสัก skill เรียบร้อย <laughs> อะไรเนี่ย จะฆ่าเราทีต้องมาห้าเลยเหรอ นี่แหละครับ คอนเซปต์เก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะครับผม <laughs> ส่วนสอง bot เรานะครับไอรอนแมนกับวอลเกฟก็ยืนนิ่งๆครับผม อือหือ เดดพูลตอนนี้ก็ดันเลนบนไปเรื่อยๆฮะ ตอนนี้มาจิกก็มาชวนเดดพูลทะเลาะครับผม เอาละครับ ตอนนี้มาจิก ulti เข้าไปอยู่ในวงกลมนะครับ ไม่รู้ใครเป็นใครตอนนี้ โอ้โห มาจิกเอาละครับ มาจิกก็โดนสตาร์ลอดกับเดดพูลลุมครับผม รอดไหมเอ่ย อือหือ สตาร์ลอดเก็บไปได้ฮะ ตอนนี้ เราก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวข้าจะกลับไปแก้แค้น อือหือ เมื่อกี้ลุมเราห้าตัวครับ <laughs> ต่อให้เป็นเทพเจ้าก็ไม่อยู่ครับผม อือหือ ชางชีเลือดน่าฆ่ามากเลยครับผม กระโดดเข้าไปสไลด์ไปหนึ่งทีครับผม โอ้โห ลิงหลุดตามไม่ทัน อื้อหือ โดนสกาเลตวิท stun ครับผม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหาเหยื่อกัน อ้าว แองเจิลตัวนี้แหละเหยื่อของเราครับผม เดี๋ยวเล็งดีๆครับ อือหือ ลิงไปแล้วจะหนีไปไหน กระโดดเข้าไปเรียบร้อย เนี่ยครับ ข้อดีของ skill สองนะครับผม มันสามารถ slow ฝ่ายศัตรูได้แล้วก็ดูดเลือดให้กับตัวเรานะฮะ แล้วเราก็มาขโมย buff วิ่งเร็วของเขาดีกว่านะครับผม แล้วตอนนี้นะครับ มาจิกกับใครเอ่ยทะเลาะกันอยู่ด้านบนนะฮะ สตาร์ลอดนี่เองครับผม สตาร์ลอดแวดหนีไปแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องออกเสื้อเฮล่านะครับผม เวทสกาลิตเวทแรงเหลือเกินนะฮะ เดี๋ยวเรารอคนหลงมาก่อนนะครับผม ใครหลงมาเล่นล่างเดี๋ยวเราก็จะจัดการสังหารโหดนะครับ <laughs> ตอนนี้เดดพูลของเรานะครับ ก็ลากบอททั้งสองตัวไปตีเสือดำอยู่นะฮะ เอาละครับผมตอนนี้จะมีใครหลงมาเลนล่างไหมเอ่ยอือหือเห็นใน map แป๊บๆครับผมเซอร์ซี่มาฮะ อือหือเดดพูลสไลด์เข้าไปโดน stun เรียบร้อยครับผมหัวทิ่มไปแล้ว <laughs> เซอร์ซี่นี่เป็นตัวที่ขี้โกงนะครับผมไล่ฆ่ายากเหมือนกันนะเพราะว่า มันฮิวเลือดถี่เหลือเกินนะฮะแล้วเวลาเลือดเด้งเด้งแรงด้วยนะครับผม ถ้าเราจะฆ่าเซอร์ซี่ตัวเดียวเนี่ยเราต้องออกตัดเลือดมาครับอ้าวตอนนี้มาจิกผู้หลงครับผมตีไปหนึ่งทีครับผมเรียบร้อย โดนเรากับเดดพูลลุมนะครับมาจิกส่วน ช้างชี้นะครับก็เก็บบอทไอรอนแมนของเราไปได้นะครับผมแล้วก็เซอร์ซี่เก็บบอทวอลเกฟไปได้นะครับ <laughs> ต้องเรียกบอทดีกว่าเพราะว่าเขากดออกสองคนเลยนะครับผมคือตอนนี้นะครับป้อมเขาแตกสองทางก็จริงนะครับแต่เขาอห้าครับเรามีแค่สามตัวครับผม มันสู้ยากนะครับถ้าวิธีที่จะชนะเนี่ยคือต้องจับเขาแยกกันนะครับ เราจับเขาแยกได้เนี่ยสักสองตัวเนี่ยแล้วเราแก๊งไล่ฆ่าเขาตายสองตัวเนี่ยเขาจะเหลือสามสามเท่ากับว่าเราสามารถบุกบ้านเขาได้นะครับผม คือยังทำยังไงก็ได้ครับต้องจับเขาแยกแล้วก็แยกเลนแยกเลนดันนะครับผม วิธีที่จะบุกฝ่ายตรงข้ามเมื่อทีมเรามีน้อยกว่านะครับหรือว่าเราของเราตามก็ตามครับผม เอาละครับตอนนี้เซอร์ซี่โอ้โหเช็คป่ามาครับผม ตอนนี้เราก็วนไปวนมาครับผมรอ creep ดันทั้งสามทางนะครับ ป้อมที่แตกนี่คือเราได้เปรียบนะครับผมเพราะว่า creep เราตัวใหญ่ดันง่ายนะฮะส่วนตอนนี้บอทวอลเกฟก็ไปดันเลนบนให้เรานะครับผม เอาละครับตอนนี้เขาแยกกันแล้วนะครับผมสกาลิริสอ้าวคู่หลงเรียบร้อยโดนสตาร์ลอดเก็บไปได้ครับผมเราก็ไล่ฆ่าเซอร์ซี่ดีกว่านะครับอืม สไลด์เข้าไปหนึ่งทีครับผมโอ้โหสไลด์เข้าไปตีหนึ่งทีดูเลือดเขาเด้งครับไม่ตายทีนี่ขนาดเรามีของนะครับโอ้โห จนชางชีกับแองเจิลเข้ามาช่วยได้นะครับผมเดี๋ยวใจเย็นๆพวกเดี๋ยวเราล่อซื้อก่อนอันแน่แองเจิลเจ้าเก่าครับผม <laughs> เรียบร้อย แองเจิลผู้หิวโหยเจ้าเก่านะครับผมโดนเราล่อซื้อรอบที่สองไปแล้ว <laughs> เนี่ยครับพอเขาตายแล้วเรียบร้อยนะครับผมสองตัวนะฮะเราไล่แกงเขาได้เราก็แยกดันบ้านเลยครับผม เราก็ดันเลนล่างนะครับเราให้เพื่อนเราดันกลางดันบนนะครับผมส่วนถ้าใครจะมากันเกานะครับก็เท่ากับว่าเขาหายไปแล้วหนึ่งตัวนะฮะเนี่ยครับเราก็ล่อซื้อเซอร์ซี่อยู่นะครับผม เพื่อที่ให้เพื่อนเราดันบ้านอ่าเห็นไหมครับบ้านก็แตกไปที่เรียบร้อยนะฮะ อ่า เอ็ม วี พี ก็เป็นเรานี่เองนะครับผมด้วยสกอร์ค่า สิบสอง ตายหนึ่ง แอสซิสต์หนึ่งนะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Channel เราด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ